HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับ อาจารย์มุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือดาวนะคะอาจารย์ดาวดาว
ดาวดูออกเลยดูออก
เออ
ดาว Squid Game มาเนี่ย
เออ จะมาบอกว่าทำมือมั่วๆไม่ได้นะคะ ทำเป็นดาว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เพราะพวกเรา in trend ค่ะ
ใช่
อืม นี่หน้าเหมือนนางเอกมากนะคะ บอกก่อน
นางเอกอะไรเทนภูปูซาน
เฮ้ย รู้ยังว่าแบบนางเอกนักแสดงนำของ Squid Game อะตอนนี้เขาได้แบบเขาสุดยอดไปแล้วอะ
เขาได้
พุ่งกระฉูดมาก
เขาได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบ
หลุยส์วิกตองได้อะไรเป็น brand ambassador แบบจริงจัง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาหน้าเก๋จริงค่ะ
ใช่
โอ้ยจริงๆดูไปดูมา ชามพลอยก็หน้าเหมือนกันนะเนี่ย เก๋เหมือนกันนะเล่าอ่ะ
เก๋เหล เก๋เหล
เก๋เลย โอเค เราเข้ากันก่อนเลย
ใช่ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่เอ่อ ดูดิ หน้าเก๋แล้วคือแบบไปเลย
ไปเลย เก๋เหลเลย
กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปในคลิปถัดไป
ใช่ค่ะ นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเราในเพจ Facebook HORO BRIEF ด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะมีอะไรดีๆ โพสต์บอกอะไรที่น่าสนใจสำหรับสายมูสำหรับสายที่แบบต้องการอะไรที่เสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยมาให้ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ เข้าสู่เนื้อหาแรกคือการงานค่ะ
ของลัคนาราศี
อ๋อ ยังไม่บอก
เมถุนโถโถโถเมถุนปล่อยชามเขาไปเถอะชามเขาหน้าเก๋แล้วเขาก็เพี้ยน ชาวเมถุนของเดือนพฤศจิกายนเออการงาน
ค่ะ การงาน
จากที่เห็นดวงดาวแล้วบอกเลยว่าชาวเมถุนของเดือนพฤศจิกายนมีลักษณะพิเศษเกิดขึ้นกับดวงชะตาในดาวจรก็คือการมีตรีโกณถึงตัวนะคะแล้วตรีโกณถึงตัวอันนี้เป็นตรีโกณสุภะด้วยซึ่งเป็นตรีโกณที่ดีและดาวที่ลิงก์กันเป็นดาวที่สวยงาม
ค่ะ
ดังนั้นส่งผลดีในภาพรวมของชาวเมถุน
อ่า
อ่ะอย่างไรเรื่องงานเลยดาวเรื่องงานก็คือกัมมะก็คือดาวพฤหัส
ค่ะ
ตอนนี้ไปอยู่ในช่องสุภะ
ค่ะ
ย้ายเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน
อืม ตั้งแต่ต้นเดือน
และ ใช่แล้วก็ตรีโกณถึงตัวด้วยเพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยว่าเดือนพฤศจิกของคุณเนี่ยนะคะชาวเมถุนคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ support
ค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงเลยผู้ใหญ่ support ลูกน้องช่วยเหลืองานทุกอย่างสำเร็จแล้วก็ลงตัวนึกออกไหมคือดาวอังคารก็อยู่ในช่องปุตตะถึงแม้จะเป็นประแต่เขาก็ช่วยเหลือคุณขยันแล้วก็ทำตามสิ่งที่ สั่งเอาง่ายๆคือทุกอย่างลิงก์กันได้ดีตัวคุณหัวหน้าคุณลูกน้องคุณรับรองว่างานโฟล
อ่ะแล้วถ้าเป็นลูกน้องอะค่ะ
ก็หัวหน้า
โอ
flow
อ๋อ
ถูกป่ะ support คุณ
โอเค
flow
โปรเจกต์โฟ
โปรเจกต์ flow ทุกอย่างดีบอกเลยนะคะ
อ่า การเงินค่ะ
การเงิน money ได้จากความเสน่หา บอกเลยเพราะว่า <laughs> เอาจริงๆดาวศุกร์เล็งนางดาวศุกร์อยู่ช่องคู่มีคนอาจจะแบบรักใคร่ชอบคอนางอยากให้โดยเสน่หาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้นางโดยเสน่หากันนิดนึงดาวกระดุมพระของนางตอนนี้ตำแหน่งช่องเงินมีดาวเสาร์มะเร็งอ่า มีดาวเสาร์มะเร็งแล้วมีความมั่นคงเต็มที่ก็อาจจะแบบได้มรดกหรือเปล่าได้จากอะไรหรือเปล่าความเสน่หาหรือเปล่าอยู่ดีๆก็ได้อะไรอย่างนี้
อ่า แฟนซื้ออะไรให้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเราก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยนะคะแต่ว่ามีสิทธิ์ได้อะไรจากความเสน่หาบอกแค่นี้แหละ
งั้นดูเรื่องความรักเลยค่ะ
ความรักบอกเลยว่ามันเป็นความรักเนี่ยนะคะมันมีมันมีตรีโกณและดาวความรักของชาวเมถุนเนี่ยมันคือดาวพฤหัสเหมือนกันและดาวพฤหัสอะมันก็อยู่ช่องสุภะคนที่เล็งกันเอาไว้เนี่ยรับรองว่าสำเร็จ
ค่ะ อ๋อ
อ่าคือเล็งๆเอาไว้อะสำเร็จคนที่มีคู่อยากมีลูกก็ปั๊มเลย
<laughs> เล็งกันเอาไว้ โอ้โห ติดมีเกณฑ์ติด
ติด มีเกณฑ์ติดแล้วดาวอังคารก็อยู่ช่องปุตตะโอ้โหรับรองว่าช่วงนี้ปั๊มมัน
แล้วถ้ายังไม่อยากมีก็ต้องคุมเนาะ
ต้องคุมเพราะเขาน่าจะปั๊มกันมันช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบปั๊มมันมากสำหรับดาวเมถุนนะคะและส่วนดาวเพราะว่าดาวแบบดาวศุกร์ก็เล็งไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นมหาจักรคือมันแบบ
อ่า <laughs> แสดงว่า happy อ่ะ
มันเสน่หากันมากอ่ะเออดู happy
แสดงว่ามีคู่คือ happy
happy
แล้วคนโสดก็
คนโสดมาแน่
อ่า
มาแน่อ่ามาแน่แน่รับรองว่าเล็งใครไว้ก็มีสิทธิ์สำเร็จถูกป่ะถ้าเกิดว่าใครโดนเล็งสมมติว่าเขามาเล็งเราเราก็เลือกไปสิอ่าใช่ปะก็เลือกไปสิเออเมถุนนี่ถือว่าดีนะจริงฉันเห็นดวงแล้วฉันก็ชอบเออแต่มันมาปังหลุดตรงที่สุขภาพนี่แหละ
อ่า โอเค
เพราะสุขภาพนางเนี่ย เอ่อเมถุนเนี่ยนะคะจะมีในเรื่องของดาวเสาร์ที่ตกมรณะมีในภพเสียจะมีทั้งอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธและแถมมีช่องวินาศด้วยก็คือดาวราหู ก็มันจะมีผลเสีย พอสมควรกับเรื่องของตัวสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบกระดูกกระเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือในเรื่องของพวกช่วงล่าง
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงล่างถ้าเกิดว่าใช้งานเยอะก็อาจจะต้องดูแลแล้วก็รักษากันนิดนึง
ช่วงล่างทั้งหมด
นะคะ ช่วงล่างทั้งหมดแต่ว่าในส่วนตรงนั้นนะคะก็อาจจะแบบ
รักษาความสะอาด
รักษาความสะอาดดูแลกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบทำอะไรก็ใช้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คู่รักของเราจริงๆก็อาจจะต้องแบบ
อืม
พกถุงยืดอกพกถุง
อ่า
อะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น
อ่า ค่ะ
โอเค เป็นห่วงเรื่องช่องปากด้วยอีกหนึ่งเรื่องหลายโรค
แก้ เออ
หลายหลายหลายอาการนิดนึงนะคะหลายอาการนิดนึงความสนุกมันมักจะมากับอาการหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องของช่องปากด้วยเล็กน้อยอะไรเงี้ยดวงตาเริ่มเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่หลายประเด็นแต่มันก็อยู่ที่พื้นดวงด้วยบางคนพื้นดวงเดิมอ่ะมันไม่ได้แบบโอ้โหกาลกินีคัดเลยดาวพวกนี้แบบยังแข็งแรงดาวจรก็อาจจะทำอะไรคุณไม่ได้
อ่า อืม
เข้าใจปะอ่า
อืมก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนด้วย
มันก็อยู่พื้นดวงด้วย ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดส่วนพื้นดวงอันไหนที่มันมีดาวที่มันแบบดาวไหนรุนแรงมันอาจจะแบบยิ่งทำให้คุณหนักในเรื่องนั้นเรื่องเดียวไอ้เรื่องอื่นๆที่กล่าวถึงก็อาจจะไม่เป็น อย่างเงี้ยเข้าใจปะอยู่ที่พื้นดวงด้วยแต่นี้เราจะบอกภาพรวมๆให้คุณระมัดระวัง
อ่า ค่ะ ค่ะใช่ แล้วเสริมดวง
เสริมดวง
อ่า
ในเมื่อดาวเกตอะพอดีว่าเขามีดาวเกตกลุ่มรักเลยและอยู่ในช่องตนุและเขามีลักษณะพิเศษคือตีโกนดาวมันถึงกันดาวเกตมันไปถึงในดาวพฤหัสแล้วมาถึงดาวอังคารแล้วมันอยู่สุภะอยู่ปุตตะอยู่คือดาวเกตมันคือดาวมยมกอยู่แล้วอะมันคือดาวเร่งอะเข้าใจปะถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะแบบเสริมดวงชะตาคุณก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณรู้สึกเคารพบูชา
ค่ะ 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 องค์ไหนก็ได
องค์ไหนก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะลิงก์จริงๆแล้วไหว้พระถ้าไหว้พระด้วยได้ยิ่งเสริมกันเข้าไปใหญ่
้
ถ้านึกออกปะถือศีลปฏิบัติธรรมไหว้พระแล้วก็แบบไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรายิ่งดีเข้าไปใหญ่อ่าอันนี้คือแบบทวีคูณเลย
ค่ะ อืม
เข้าใจไหมคะเออ
สรุปค่ะอาจารย์
สรุปเลยเนี่ยนะคะ
การงาน
การงานบอกเลยนะคะว่าสำเร็จทุกอย่าง
อ่าการเงินก็ เสน่หา
การเงินเสน่หา
อ่า
เสน่หาพานำพาเงิน
อ่าส่วนความรักคนมี
ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊ม ให้เธอลงคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธา อะไรสาริกา ช่วยมาทำให้เธอสักอย่างอะค่ะเพลงเนี้ยลองไปฟังใน TikTok นะคะกำลังฮิตกำลังอินกำลังติดเทรนด์สาริกาลิ้นทองเนี่ยค่ะมาแรงมากเหมาะมากกับเคสของคุณค่ะเมถุน จริงๆหัวปักหัวปั๊ม
ก็คือคนมีคู่ก็คือปั๊มมันเลยโอ้ปั๊ม
โอเค
คนโสดก็
คนโสด
เล็งไว้ก็
ได้เลยเอออะไรอย่างเงี้ยต่อมาก็แบบสุขภาพก็ต้องระวัดระวังในหลายๆโรคนะคะลองไปฟังดูว่าโรคอะไรบ้างนะคะ
เล็งได้อ่า อืม
แต่ว่าเตือนให้ระวังค่ะ
ค่ะ
อืม
แก้ไขเสริมดวงก็ไหว้พระถือศีลนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ที่เราเคารพบูชานะคะรับรองว่านำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อ่า ใช่เลยอะไร
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าถ้าสมมติว่าถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ
อ๋อ หลังไมค์ถามมาได้ดีมากค่ะว่าถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะที่เราสนใจ
เออ อ่า
ดิฉันเค ขอแนะนำค่ะ จริงๆแล้วแนะนำให้ไปไหว้พระพรหมนะคะ เพราะว่าดาวเกตก็พระพรหมเนี่ยก็คือจะช่วยคุณได้พอดีและเต็มที่เลย
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆ ใช่ค่ะ เยี่ยมจริงๆ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ แต่จะให้ดีนะคะทุกคน หากทุกๆคนกดไลค์ กด Subscribe
ๆกด subscribe กดกระดิ่ง
กดแชร์
ใช่ต้องกดแชร์ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยใช่ต้องกดทั้งสองอย่าง
กดกระดิ่งด้วย เอ อใช่ แล้วก็ต้องกดทั้งสองที่ด้วย
เพราะ ใช่
Facebook Page อีกที่หนึ่ง
ใช่
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะได้เลข wallpaper ไปติดเพื่อเฮงเฮงเสริมดวง ก็เข้าไปสอบถามกันได้เรื่อยๆในนั้นนะคะ เพราะคนไม่เยอะ
ใช่
ดิฉันไม่อยากคิดค่ะ มันเหนื่อย
<laughs>
<laughs> คนไม่เยอะพอดิฉันไม่อยากคิดค่ะ
ใครอยากเอางี้ดีกว่าจารย์ใครอยากได้
เออ
wallpaper เสริมดวงนะคะ ไปลงที่คอมเมนต์เลยหรือไม่ก็ไปคอมเมนต์หน้าเพจเลยว่าสนใจ
อ่า
wallpaper เสริมดวง สนใจ wallpaper เสริมดวง
ใช
สน่ใจ wallpaper เสริมดวงอย่างนี้ไปเลย
ใช่ เขาบอกเลยนะคะว่ารุ่นอย่างพวกเราแล้วอ่ะไม่มีนะคะยิงโฆษณาค่ะออร์แกนิกล้วนๆใครสนไม่มีนะคะโฆษณาค่ะใครสนใจก็มาโพสต์เลยค่ะเพราะอยากให้แบบไม่แบบออร์แกนิกเหมือนกันอยากให้จริงๆไม่ได้อยากลงโฆษณา
ไม่มีเคมีเลยออร์แกนิกล้วน
นึกออกปะ ไม่มีไม่มีไม่มีลงโฆษณาเลยใครอยากได้ก็คือแค่มาบอกแต่ถ้าคนไม่เยอะพอขอไม่บอกนะคะเหนื่อย
เออ <laughs> มาเขียนนะเขียนคอมเมนต์ไปเลยเยอะๆหน้าเพจเลย
มาเขียนมาเขียนคนไม่เยอะพอมันเหนื่อยจริง
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
โอเค จ้า
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ